คำเตือน หากวิดีโอของผมมีความภาพแตกไม่คมชัด ท่านผู้ชมและท่านผู้ดูทุกท่านสามารถปรับความชัดเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้เลย ก็ขออภัยสำหรับความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วย ขอบคุณครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะกลับมาอยู่กับเกม Saven Knights RE:BIRTH กันอีกเช่นเคย ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย อ่า เป็นคลิปผสม อ่า ก็จากคลิปที่แล้ว ที่ผมเนี่ยได้ทำการผสมไป หกสิบ ตัวละคร หรือก็ประมาณ สามสิบ คู่ ใน สามสิบ คู่นั้นเนี่ย เราได้ทองมาทั้งหมด หนึ่ง ตัว ซึ่งเป็นลูดี้ ก็ค่อนข้างที่จะโอเค อืม อย่างน้อยก็ไม่สูญทอง ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็สามารถไปย้อนดูได้ โอเค ซึ่งวันนี้ครับ กลับมากับการผสมอีกครั้ง ซึ่งผมได้เตรียมวัตถุดิบหรือว่าตัวละคร ห้า ดาวบวก ห้า ทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัว หรือว่าประมาณ ห้าสิบ คู่เลย ก็ หนึ่งร้อย ตัวนี้บอกเลยว่าลั่นๆ แต่ยังไม่ถึงการันตีนะครับ การันตี O เจ็ด เค เนี่ยผมยังไม่ได้รีบตอนนี้ เพราะว่า อ่า ตามที่รู้กันว่าผมเนี่ยรอกิริดัส ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยคือไม่อยากได้พระแม่ ใช่ คือถ้าเราสุ่มเอา O เจ็ด เค ตอนนี้เนี่ยโอกาสได้พระแม่มันคือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไง แต่ถ้าเรารอเกริดัสเข้ามันก็จะลดเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ดี อืม ก็ดีขึ้นเยอะ แต่ถ้าเกริดัสเสือกกลายเป็นตัวละครที่แบบ เอ่อ ไม่ค่อยได้ใช้ เออ โอกาสที่มันจะเกลือก็คือ ห้าสิบห้าสิบ ก็ดวง อืม ดวงครึ่งหนึ่งเลย ก็หวังนะ หวัง จากคลิปที่แล้วเนี่ย สามสิบ คู่ได้หนึ่งทองใช่ไหม คลิปนี้ขอสักสองได้ไหม เออ สักสองสามทองได้ไหม อ่ะ สักสองทองแล้วกัน สามทองน่าจะเยอะไป เออ ขอสักสองทองอ่ะ ห้าสิบคู่อ่ะ มันก็ควรจะมีสักสองทองหรือเปล่า ใช่ไหม แต่ถ้าไม่มีเลยสักทองมันก็อาจจะน่าเกลียดเกินไปหน่อย ทำไมกูรู้สึกอย่างนั้นวะเฮีย คือช่วงนี้ดวงผมไม่ค่อยดีครับ ค่อนข้างหมาเลย เออ ทำอะไรก็ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้น ขอ อย่าเกลือ อืม อย่าเกลือเยอะ และขออย่ามานะ O เจ็ด เค เดี๋ยวการันตีมัน เดี๋ยวการันตีมันรี โอเค ห้าคู่แรก ฮึบ อ้าวหอยเงียบกิ๊บ ไม่มีธง ไม่มีทอง ไม่มีขอบรุ้งขอบรุ้งเลย ไอแอเรียล เอาจริงตัวนี้เนี่ย ได้ใช้อยู่แหละ เออ แต่ล่าสุดผมได้คิริเอลมาครับ ก็ไม่ได้ใช้ละ ในปราสาทกิลก็มีไบรอันครับมาแทนแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ใช้แล้วอะเออ มันเอาไว้กันไฟไหมตัวเนี้ย ถ้าไม่ผิดเนาะ โอเค ไอ้เหี้ย double แอเรียล ไอ้แซด มีมีตัวที่สามใช่ไหม ไม่หรอกคนอะไรมันจะเกลือขนาดนั้น อ๋อหอ ไอ้ชิบหายละ คือตอนนี้เนี่ยผมกำลังคิดว่ากูควรหยุดหรือไปต่อ มันคงไม่มีตัวที่สี่หรอกใช่ไหมถ้าสี่ตัวอาจจะแบบเกินไปหน่อยไอภาพแคตตี้ อี พี แล้วมันลอยมาเลยวะโอเคไม่ใช่ โฮกินปะเออโฮกิน และสุดท้ายหลวงลีล้นๆอย่างนี้มีตัวเดียวครับในเกม ห้าคู่แรกก็มีแต่เกลือล้วนๆไม่มีน้ำตาลผสม โอเคห้าคู่ต่อไปเออบอกก่อนการผสมครั้งนี้เนี่ยจริงๆผมหวังทูธด้วยนะทูธมันมีจากการผสมได้ครับเพราะฉะนั้นก็ หวังว่าทรูธจะออกแต่ตอนนี้เนี่ยทองยังไม่เห็นสักทองเลยเนี่ยใจเย็นมันเพิ่งผ่านไปแค่ห้าตัวเองเออเนี่ยห้าคู่นี้แหละมาแน่หนึ่งตัว ฮึบ เงียบกิ๊บ ไอ้ไม่เห็นออร่าด้วยซ้ำเชี่ยเศร้าว่ะ ไอ้เชี่ยหรือห้าสิบคู่กูยังไม่มีสักทองเลยอ่ะอันนั้นก็น่าเกลียดเกิน แค่ตัวแรกเออมันชื่ออะไรนะไม่ได้อ่านชื่อโอ้โหกินเออใช่ กูลืมได้ยังไงนี่ มันชื่ออะไรนะตัวงูอะ อะไรอ่ะคลีโอเออคลีโอคลีโอ คลีโอพัตตาไม่ใช่ละ เรอ่าโอเคตัวเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่การตีห้าเป้าติดพิษด้วยค่อนข้างที่จะดีเลยทุกคนได้แล้วครับเรตอนช่วงเริ่มต้นเออ โอเคอ่ะต่อไปมีออร่าไหมไอ้เหี้ย double เรไม่ดีเลย เริ่มไม่ดีละทำไมกูรู้สึกมันจะโดนเรสามตัว แง้มแง้มได้ไหมแง้มแง้มแบบแง้มโอเคยูอิเรียบร้อย ก็เก่งนะยูอิเป็นตัวฮิลสำหรับต้นเกมฮิลต่อเนื่องได้กันไฟได้แล้วก็มีชุบด้วยค่อนข้างที่จะโอเคเลย มันควรเป็นตัวละครทองนะยูอิเออมันค่อนข้างเก่งครับ แต่ตัวละครทองมัน เออว่ะตัวละครทองไม่มีตัวฮิลตัวไหนมันชุบได้เนาะ พระแม่มันก็เรียกว่าทองก็ได้แหละแต่มันหายากไปหน่อยอ่ะเออขอบ ไอเนี่ยทองจุดม่วงเลยนะพระแม่ เป็น O เจ็ด เค ใช่ไหมเออเลยไม่มีทองไหนที่มันแบบทอง ไม่แท้หรือทองจุดแดงที่มันชุบได้เลย ส่วนมากก็ตัวม่วงอ่ะคารินยูอิพวกนี้ โอเคคู่นี้โอ้ยแม่งกายภาพล้วนเลยถ้าพลายออกนี่ฮาอยู่นะ double triple mega กายภาพ ฮึบ อย่าว่าแต่พลายเลยกูยังไม่เห็นแสงออร่าสีม่วงๆเลยเนี่ยออร่าตัวละครทองกูยังไม่เห็นเลยเนี่ย ยูริได้ใช้ครับได้ใช้ได้ใช้ยูริกูสี่สิบสองยังยังไม่สี่สิบสองเออแต่กูคงไม่เอาหกดาวไปอัพ ไปอัพดาวจริงๆนะ เออคงไม่เอาหกดาวไปกิน หลวงลี วัดดูยูหมีนไม่ใช่ เฮเลเนีย คือจำได้หลายหลายๆตัวผมต้องจำชื่อได้แหละ ส่วนมากที่จำไม่ได้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้ใช้ครับตัวละครไหนแบบไม่ได้หยิบเลยอ่ะจะจำชื่อไม่ค่อยได้ แต่ถ้าหยิบบ่อยจำได้โอเคสนิปเปอร์ไอ้ที่นี่จำได้แม่นเลย คือ sniper เนี่ยมันเป็นมีมครับแบบเอ้ยใครทำ sniper เจาะสี่ช่องเมื่อไหร่เอสบาดามาโอเคชื่ออะไรนะเซ ล่าปะ เออเซรา ตัวนี้ก็ได้ใช้ครับใช้ในการตีกิ้วแต่หลังๆก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับพอได้ เอ่อลูลี่สองดาวมาก็ไม่ค่อยได้เล่นเซราแล้วแต่เหมือนว่าในจุติจะยังได้ใช้อยู่มั้งอืม โอเค หูยสาวๆล้วนกับ มันมันคือหินหรือมันคือตัวสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างเออ Let's go ทอง ไม่มีสักแอะ เชี่ยหรือมันจะไม่มีจริงเหรอวะ เฮ้ยเกมมึงเกินไปเปล่า นี่มันคู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มันไม่ได้นับอะแต่ที่แน่คือเยอะ กูยังไม่เจอออร่าสักออร่าเลยเนี่ย มึงเกินไปเปล่าเกมไอ้ที่ คือถ้าห้าสิบคู่แล้วมึงไม่มีทองเลยเนี่ยพูดตรงว่าเจ็บนะเออกูยังไม่เคยเห็นไก่เกลือขนาดนั้นอะ เรโอเคเร เอาจริงเรมันก็ เออก็ดีซาร่าโอเค ซาร่าก็ได้ใช้ครับใช้ในการเล่นจุติเอาไว้กันหลับ โฮกินอีกแล้ว อีกแล้ว วิกตอเรียอันนี้ก็ดีครับใช้ในการลงไฮดรา เอามากันเอ่อ อัมพาต มันเรียกว่าอัมพาตปะไอหัวใจอะหัวใจแตกอะเฮเลเนียไม่ได้ใช้เหมือนกัน อุ้ย เชีย เอาจริงมันสวยนะเฮเลเนียถ้าพูดแบบผมชอบแบบตัวละครผมฟ้าอยู่แล้วครับ มันเป็นฟ้าอ่อนด้วยอะเออสีสวยเลย ขอเถอะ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  ขอเถอะสักทองนึงอะให้กูได้ลุ้นเถอะ ไอ้เกม ชิบหายแล้ว ตัวแรกยูริโอเค ไอ้เชี่ยแม่งคือขนาดนั้นเลยอะกูเนี่ย คือก็รู้ตัวแหละว่าเองลงหมา ชื่ออะไรวะ อะไร อาซิลเวียเออเออ เมื่อกี้จะตอบอะไรเลียเลียแล้วแต่ลืมไปไม่น่าใช่เลีย อาชูราอาซูรา อาซูราก็เหมือนจะได้ใช้ครับแคตตี้กูจำได้แม่นเลย อี พี ที่แล้วแม่งโผล่มาแบบสามตัวติดอะ อ่าคลีโอ เพิ่งโผล่ไปไงเออจำได้อยู่แต่คลีโอก็ไม่มีคอนเทนต์ไหนได้ใช้ปะ คือเกมนี้เนี่ยส่วนมากตัวละครม่วงมันจะได้ใช้ไงแต่คลีโอโฮกินแรคคูนมันไม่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 มีที่ลงอะ พวกไอเฮเลเนียด้วยเฮเวเนียเฮเลเนียเนี่ยเหมือนเห็นว่า คนเข้าเฮเลเนียไปเล่นนะเฮเวเนียเออแต่เฮเลเนียเนี่ยไม่เคยเห็นใครเล่นครับ ไม่รู้มันเอาไปเล่นอะไรเนาะ ฮึบ ไอ้เหี้ยกูไม่เจอจริงๆเหรอ คือมึงควรมีสักทองนึงให้กูอุ่นใจนะตอนเนี้ยพูดตรงๆ คือมึงน่าเกลียดเกินนะมึงมาขนาดเนี้ย มึงคิดว่าหนึ่งร้อยตัวนี่กูเก็บนานขนาดไหนนานนะไอ้เหี้ยกูเสียทองไปเยอะนะ เฮ้ยโอเค ตัวแรกครับเป็น sniper อ้าวดิคอร์ดเด้ง ต่อไปโฮกินอีกแล้ว มาบ่อยนะมึงอะ อ๋อเฟิงเยี่ยนกูลืมชื่อแล้วเมื่อกี้ เออมาผมยาวผมดำใครก็ไม่รู้ เฮเวเนียเฮเลเนียเออกูชอบสลับชื่อว่ะ เฮียดับเบิลโฮกิน ไอเฮเลเนียเฮเวเนียเนี่ยผมชอบสลับชื่อมากเลยชื่อมันคล้ายกันครับเออแต่หน้าตาแม่งคนละเรื่องเลย อีกคนนึงแม่งอัศวินสาวสวยอีกคนนึงแม่งโลลี่หัวชมพู ฮึบ แม่ง เนี่ยดูดิ แหลกชิบหายคารินปะ หัวม่วงอย่างนี้ใช่ครับมีตัวเดียว ซาร่าเอาจริงคารินก็เก่งนะเป็นตัวละครฮิลที่ฮิลได้มีชุบด้วยค่อนข้างดีเลยครับ แต่ผมไม่ได้ปั่นเออขี้เกียจ ยูอีโอเค เฮ้ยโคตรเศร้าเลยวะเชี่ย ไม่เคยรู้สึกว่ากูเกลือขนาดนี้มาก่อน คือปกติผมผสมอ่ะผมจะได้ตัวละครทองประมาณ สามสิบตัวเออจะได้หนึ่งทอง แต่ไอ้เชี่ยนี้แม่งกูไม่เห็นทองสักตัวเลยอ่ะเกม มึงก็หมาเกิน เฮ้ยไปหนึ่งไม่ใช่อะไรทำใจอยู่ มีทองซ่อนสักทองไหมเออเปิดไปเลยไหม ไม่มีโอเครู้เรื่องโฮกินอีกแล้ว เฮ้ยเพิ่งเห็นอีวานว่ะ คือมันไม่มีไงไอ้เหี้ยมึงให้กูทำไงวะ คือถึงกูไม่ได้หวัง โอ เจ็ด เค อ่ะกูก็หวังทองหรือเปล่าให้กูเถอะ มันมีเรทบอกไหมแบบโอกาสออกอ่ะเหมือนจะมีอยู่ป่ะ ตรงนี้ป่ะวะหรือไอ้เหี้ยไม่โดนไม่ใช่อ๋ออัตราตรงนี้โทษทีคือปุ่มอ่านคลิปมันบังครับเลยไม่เห็นอัตรา เนี่ย โอ้โหเหี้ยแม่เดี๋ยวโอกาสออก คือผมเพิ่งสังเกตว่าโอกาสออกอะทองบนกับ โอ เจ็ด เค แม่งเท่ากันเลยแต่ทองล่างคือต่างใช่ไหมโอเคโอเค เหี้ยโอกาสออกมันน้อยมากเลยนะแสดงว่าคลิปเดียวที่ได้รูดี้อ่ะคือดวงดีชิบหายเลยนะ เออแสดงว่า มันอาจจะปกติมั้งห้าสิบคู่ไม่ได้ทอง ปกติก็เหี้ยแล้วกูดูกูดูช่องอื่นแม่งแบบ สามสิบสี่สิบเขายังมีหนึ่งทองกูแม่งห้าสิบกูยังไม่เห็นสักทองเลยเนี่ยอันนี้สี่สิบห้าแล้วนะ เฮเลเนียเอ้ย เฮเวนเนียไม่ใช่เฮเลเนียผู้สลับชื่ออีกแยะ โซอี้ปะเอออันนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันครับโซอี้หน้าตามึงดูแบบเป็นตัวละครเด่นนะแต่ทำไมมึงไม่ไม่ได้เล่นวะโซอี้ เลี้ยงลูกเหยี่ยวนะเว้ยโคตรเก่งไอ้เหี้ยคารอนก็ตัวฮิวตัวนึงที่ดีเหมือนกันครับเอาไว้กัน เอาไว้ลงวัวเออโคตรดี แต่เสียดายครับคารอนคือมันไอ้นี่ไม่ได้ไง มันเน้นโจมตีไงเอออาจจะปั้นยากนิดหน่อยแต่จริงก็ไม่ต้องปั้นเยอะหรอกครับคารอน stat พอพอดีพอดี โอเคห้าคู่สุดท้าย เอาจริงนะตอนนี้กูเลิกหวังแล้ว คือตอนแรกหวังกี่ทองนะสองทองใช่ไหมเออตอนนี้กูไม่หวังสักทองแล้ว คือให้มันมีสักทองหนึ่งกูก็ยิ้มแล้วตอนเนี้ย ขอเถอะขอเถอะขอจริงๆ อย่าให้กูรู้สึกเกลือมากกว่านี้เลย คือแม่งคนเหี้ยอะไรผสมห้าสิบครั้งอะไม่ได้ทองสักตัวแล้วกูจะทำปกยังไงเนี่ย ชิบหายละ อ่า ปกคอยไว้ทีหลัง กดไปก่อน ผสมไป คือถ้ามันจะมา มันก็มา เชื่อกูเถอะ นี่ไงมันจะมาไม่ไหล โอ้ย รวย กล้วย สวย มวย มีแค่คำนั้นแหละที่กูไม่ได้พูดอะ แต่ใจกูคิดคำนั้นคำเดียวเลยตอนเนี้ย เออ อยากยกนิ้วให้เกมจริงๆเลย ไม่ใช่นิ้วโป้งนะ โอเค ชิทำใจเปิดไม่ได้วะ เออชิทำใจเปิดไม่ได้จริง อาจจะมีทองซ่อน เปิดไปเลย ห้าใบรวด ทองซ่อนมีแน่ๆ มีแน่ แน่ อยากจะบอกเกมว่า รัก เออ ใช่ รักมากเลยเกมนี้เนี่ย เป็นเกมที่แบบ แหม เล่นแล้วสนุก ไม่มีคำยงคำหยาบแม้แต่ ครั้งเดียวในคลิปนี้ ไม่มีคำด่าด้วย ผมรักเกมนี้มาก ก็หวังว่าผสมครั้งหน้า ครั้งหน้ามันคงการันตี O เจ็ด เค แล้วแหละ หวังว่ามึงจะไม่มาพ่อแม่มาให้กู กูขอแค่นั้น กูจะหายงอนทุกอย่างที่กูเคยประสบพบเจอมากับมึง อืม แม่งล่าสุดเล่นอารีนากูก็แพ้ ไอ้ผสมกับเกลือ เปิดทรูธดีหน่อย ไม่โดนการันตีสองร้อย แล้วคือผมมี plan จะเปิดทรูธต่อด้วยนะ เออ หวังว่ามึงจะไม่เกลือให้กูใช่ไหม ขอร้องล่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ปิดคลิป เออ ไอ้เหี้ยเกลือเต็มไตเลย ไปล้างท้องดีกว่า